คำศัพท์ภาษาเกาหลี การอ่านวันและเดือน
요일, 요일.
วันในสัปดาห์
월요일, 월요일.
วันจันทร์
화요일, 화요일.
วันอังคาร
수요일, 수요일.
วันพุธ
목요일, 목요일.
วันพฤหัสบดี
금요일, 금요일.
วันศุกร์
토요일, 토요일.
วันเสาร์
일요일, 일요일.
วันอาทิตย์
월, 월.
เดือน ชื่อเดือน
1월, 1월.
เดือนมกราคม
2월, 2월.
เดือนกุมภาพันธ์
3월, 3월.
เดือนมีนาคม
4월, 4월.
เดือนเมษายน
5월, 5월.
เดือนพฤษภาคม
6월, 6월.
เดือนมิถุนายน
7월, 7월.
เดือนกรกฎาคม
8월, 8월.
เดือนสิงหาคม
9월, 9월.
เดือนกันยายน
10월, 10월.
เดือนตุลาคม
11월, 11월.
เดือนพฤศจิกายน
12월, 12월.
เดือนธันวาคม